เมื่อมีเทพเจ้ามาเยือนห้องไฮไลท์ของ Jakkaphat จะเป็นยังไง ไปดูกัน ชอบเพียง
Double kill.
โอ้โห ยังไงเฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย ถามช่องทางไม่ไหวครับ เดี๋ยวรอ เจี๊ย โดนจูบเนี่ยมันใช่หรือเปล่าแม่งยิงแดงทุกเม็ดเลยแม่งให้เม็ดเดียวหมดหมด หมดเลยดูดิ ดูดิมันใช่หรือเปล่าครับ น่ะเฮ้ย เกิน เฮ้ย เฮ้ย เอาดี แม่งเฮ้ยยิงยังไงก็โดนแดงอ่ะ มันยิงยังไงให้แดงหมดเนี่ยเฮ้ย โดนแล้วระยะเฮ้ย เฮ้ย
Dominating.
กูว่าไม่ใช่ละแม่งมันล็อกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแม่งล็อกเลยเอาดี ไม่ใช่ละแม่งล็อกเลยเนี่ย เฮ้ย แม่งไม่ใช่แล้ว
แอดเรียนผม
เฮ้ย เฮ้ยแม่งให้เม็ดเดียวเลยไม่ใช่ละให้ตัวละเม็ดดูแม่งแดงดู มันใช่ไหมเนี่ย เอาดี ดูอีกทีนะกูว่าแดงดูนะ เอาดี ยังไงเฮ้ย เฮ้ย ไอ้หยา
ผมกดผิดป่านใครไม่รู้ขอโทษด้วย
ดูดิ ดูดิกูว่าไม่ใช่ละ <laughs> ดูดิ ล็อกอย่างนี้นี่ไม่ใช่ละแม่งไม่มีติดคือแบบยิงไม่โดนไม่เคยโดนนะ
Rampage.
แม่งยิงไม่โดนตัวเลยดูดิเกิน เกินไปเปล่าตะเกียบ จัดการหน่อยจัดการหน่อยจัดการหน่อย โอ้แล้วมันมี จัดการหน่อยจัดการหน่อย โอ้โหแม่งยิงยังไงก็โดนเลยหนู
Killing spree.
ผมมาไม่ใช่ละ ชวนดูจัดการหน่อยจัดการหน่อย โถมเลยโถมเลยว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ
Killing spree.
ดูจัดการเลยแม่งไม่ใช่ละไม่ใช่ละโดน เออไม่ใช่ละยิงยังไงก็โดน เอาดี นี่ไงแม่งโดน ตัดจนได้